สวัสดีครับผม สวัสดียามเย็นครับผม วันนี้ก็รปภ.ดาวก็จะพาออกตรวจครับผม ออกตรวจพื้นที่รอบแรกครับผม รอบแรกนะครับ ดูแล้วครับจะมีอะไรบ้าง ดูในพื้นที่ของผมนะครับผม นะครับ แล้วก็หันมาทางด้านนี้ครับผม นะครับ นี่ก็ไม่ได้เปิดไฟนะครับผม ตกกลางคืนมาดึกๆมันจะมืดหน่อยครับผมนะครับพื้นที่ก็กว้างพอสมควรครับผม แต่ภายในอาคารผมไม่ได้เข้าหรอกครับกลางคืน เจ้านายไม่ให้เข้า แต่เราล็อกด้านนอกไว้อย่างดี แต่บางวันก็เข้าไปตรวจอยู่ผิดปกติก็เข้าไปครับผม ตรวจก็ไม่มีอะไรหรอกนะครับพื้นที่ตอนกลางคืนก็แสงสว่างจากตรงโรงงานข้างๆนี่เล็ดลอดเข้ามาหน่อยครับโล่งมากครับผมนี่ครับผม อันนี้ก็แคนทีนครับผม เป็นร้านอาหารนั่นแหละแคนทีนนี่ครับทางที่เรากลับพื้นที่ครับผม ไปต่อกันเลยนะครับประมาณนี้ครับผม ออกตรวจก็จะดู มีโจรผู้ร้ายเข้ามาหรือเปล่าต้องดูนะครับตรวจตาดูดีๆ กล้องถ่ายรูป นี่แหละครับบันทึกภาพอย่างนี้แหละผมออกตรวจแต่ละรอบ แล้วก็ส่งให้เจ้านายครับผม มืดครับผม ไม่ได้เปิดไฟหรอกกลางคืนห้องต้องเข้าไปส่องดูครับเผื่อมีโจรผู้ร้ายมาหลบอยู่ครับบริษัทข้างๆเขาก็ทำงานกันนี่ครับผม ผมก็นี่ครับโอ้รอบขอบชิดครับผมประมาณนี้ ค่อยๆตรวจไปอย่างนี้นะครับผม นี่ก็หม้อแปลงไฟ ไฟฟ้าก็พร้อมครับผมที่นี่ แต่ไม่ได้เปิด ไม่มีนโยบายให้เปิด เปลืองงบเปล่าๆครับผม นี่ครับผม บริษัทฝั่งนู้นเขาก็ ประตูนี้ปิดตายครับผม ก็จะเป็นอย่างนี้ประมาณนี้ครับผม คืนนึงจะออกตรวจอยู่3 รอบ 4 รอบนะครับผม ก็เป็นบริเวณหน้าออฟฟิศครับผม เวลาค่ำคืน คืนผมยืนอยู่เดียวดาย มาถึงแล้วครับผม มาถึงแล้ว พอแต่มาถึงแล้วกรุงโซ่ดอกคือว่า อ้าวมาแล้วครับผมถึงแล้วครับผม ครับผม ไปด้วย มอเตอร์ไซค์คู่ใจ ออกตรวจเดินไม่ไหวครับผม เดินไม่ไหวเนี่ย ปวดขา กว้างพอสมควรอยู่นี่ครับ พื้นที่30 กว่าไร่37 ไร่ ยังไงนี่แหละ ก็ประมาณนี้ครับผม ครับขอบคุณมากนะครับพี่ๆที่มาดู การทำงานของผม